สวัสดีจ้าพี่น้อง เจ๊ดวงมีข่าวมาอัปเดตสู่ฟังอีกแล้วพี่น้อง คิวงานทางค่ายโตเกียวมิวสิคอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เนาะ 29 กรกฎาคมนี้ คอนเสิร์ตเปิดโตรถแห่โตเกียวมิวสิคมาแล้วพี่น้อง หน้างานชมฟรีว่าซั่นว่า ชมฟรีพี่น้อง เวลา 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 4 โมงแลงฮอดทุ่มหนึ่งกักพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านโคกนางาม ป่าเสี่ยมว่าซั่นว่าพี่น้อง ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้แถวตำบลสำราญพี่น้อง บ้านโคกนางาม ป่าเสี่ยมว่าซั่นว่า อำเภอเมืองขอนแก่น ไปพบไปพ้อกับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไปพบไปพ้อค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคได้เลยพี่น้อง คอนเสิร์ตเปิดโตรถแห่จ้า โตเกียวมิวสิค เอาอีกแล้วพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มอีกแล้ว ชมหน้างานฟรีขนาด สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้แค่น้ำจิ้มนะพี่น้องนะ เปิดโตรถแห่โตเกียวมิวสิคยังขนาดนี้พี่น้อง ชมฟรีหน้างาน 4 โมงแลงฮอดทุ่มหนึ่งกักพี่น้อง อันนี้คือเปิดโตรถแห่เด้ ถ้าพี่น้องเจ้าภาพที่เพิ่นจ้างงานจ้างรถแห่โตเกียวมิวสิคไป สิจวดส่ำใดพี่น้องว่า ป๊าด บ่แม่นธรรมดาแล้วพี่น้อง พี่น้องเอฟซีโตเกียวมิวสิคทุกท่าน 29 นี้ ห้ามลืมเด็ดขาดพี่น้อง พบพ้อกันอยู่บ้านโคกนางามพี่น้อง โคกนางามป่าเสี่ยมพี่น้อง 4 โมงแลงพี่น้องกะสามารถไปท่าปูสาดท่าได้เลยพี่น้อง ท่าไปรอทางโตเกียวมิวสิคได้เลย ทางพี่น้องเอฟซีเพิ่นก็ป๊าดตื่นเต้นหลาย เพิ่นว่าอัน ข่อยสิหนีแม่ข่อยไปเที่ยวอยู่เด้อ ห้ามหยุมหัวข่อยเด้อพี่น้อง ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเอฟซีเพิ่นก็คอมเมนต์ไว้ บางท่านว่า ป๊าด ข่อยมาดีใจคักแท้ อยู่บ้านข่อยเลย ว่าซั่นว่า มันเลิศคักขนาด ว่าซั่นพี่น้อง เอาอีกแล้ว โตเกียวมิวสิคส่งสุขความสนุกสนานให้สู่พี่น้องทางขอนแก่นอีกแล้วพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ดวงก็เลยได้เอาข่าวทางโตเกียวมิวสิคเพิ่นแจ้งไว้ล่าสุดพี่น้อง มาแจ้งให้พี่น้องรับทราบกันพี่น้อง 29 นี้ อย่าลืมเด้อ เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่ เจ๊ดวงสิเอามาฝากใหม่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ สวัสดีจ้า